เล่นคักเล่นแน่ฮ้องคักหลายอยู่บิ๊กซี โอ้ย
เพชรตัวนี้
เอาเพชรตัว
เออได้ ได้ ได้ ได้
พลอยนอน เออ หมา หลับ หลับมานำรถ อีพ่อไลฟ์สดแล้วแม่นบ่จ้า เออ น่ะ เอ้ย จักความให้ <laughs> ปัดมือ เออ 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 พูด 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 โอ๊ย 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 เอาเช็ดขี้ดินออกสิ จะเกิบ เออ เออ เออ
สกปรกนะลูก
เออ แล้วจะเอาหญ้าไปถิ่ม อ่ะ เอาไปถิ่ม อ่ะ เอาไปถิ่มใส่กล่อง ไม่ต้องทำหรอกลูก ไม่ต้องทำ เดี๋ยวยายทำเอง เดี๋ยวยายทำเองลูก พูดนะ โอ้ย หอบเหอะไปใส่ อึบ เออ เอาปัดมือลูก ปัดมือ ปัดมือ เออ ปัดมือ เอาพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวยายทำเอง อีหล่าบ่ต้องดอก ยายจะเฮ็ดเองลูก โอ้ยเนาะ แต่มันฮู้จักความ เอ้ย เออ บ๊ายบาย โน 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 เออ ออน อย่าไป ออน อย่าไป ป่นขี้ดินใส่ เบิ่งตาผุ่นเทลงผุ่นเทใส่ออกจากรถผุ่น ผุ่นน่ะ โอ้ย อย่าไปใกล้เลย ไปใกล้เด้อ โอ้ย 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 ย่านเด้ บึ้ม นาน เอ้ย เมีย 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 ตาเมีย ตาเมีย พอเฮ็ดบ่เป็นนะ เออ เอาขี้ดินมาถิ่มใส่ตีนกัน โอ้ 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 โอ้ย จุดสวย ออน ออน มานี่ลูก มา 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 ออน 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 มา ออน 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 มาหาแม่ มาหาแม่ โอเค โอเค ย่านอยู่กะ เทิงนี้ เทิงนี้ คนมันจังเอาบ่ได้ อัน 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 หมาอยู่เทิงรถบัดนี้ บ่ลงเด้ บ่ลง บ่ลง อยู่เทิงหั่นละ เออ นั่งอยู่หั่นละ ออน นั่งอยู่นั่น ยังอีกคันหนึ่งดิพ่อ โอ้ พ่อ ดากพ่อ หัวเด้อพ่อ